บึงงามรีสอร์ทค่ะ เป็นสถานที่ที่เรามาพักกันวันนี้นะคะ วันที่เรามา ภูลังกา เราจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ เป็นกันเองมากๆเลยนี่พระอาทิตย์ขึ้นตอนเรามาพักที่ บึงงามรีสอร์ทค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะนี่ห้องประมาณนี้ จะบอกว่าที่นี่อาหารอร่อยมากนี่ค่ะ เราไปดูกันนะคะ บรรยากาศรีสอร์ท คือจะบอกว่ากับข้าวนะคะ ราคาแบบไม่แพงด้วย แล้วก็ อร่อยด้วย นี่ค่ะ ใครมาภูลังกานะคะ นี่แนะนำเลยบึงงามรีสอร์ทค่ะ ไปเลย ไปดูบรรยากาศกันค่ะ ตึง เนี่ยมีที่พัก นะคะอาหารอร่อย บรรยากาศดี ดนตรีไพเราะ ไหนดนตรียังแปว นะคะเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศดีมากเลย มันจะสาว เนี่ยค่ะบรรยากาศห้องพักก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ดูพระอาทิตย์ขึ้น อากาศดีมากเลย งามรีสอร์ทค่ะ
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up
อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารของทางร้านนะคะ
I wanna wake up with you in the morning.
ไม่บ่นหรอก แหมพอตัวเองเสร็จจะไปวิ่งเลย เราก็โยนให้เรากิน
<laughs> บ่นอะไรอ่ะ
มื้อเช้ามันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบ
อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้านะคะของบึงโขงหลง บึงกาฬค่ะ คุณพ่อนะคะ รีสอร์ทหลังนี้ชวนคุยด้วยแต่เช้าเลย อากาศดีมาก วันนี้ไม่ ร้อนแดดนะคะ ครับ บัดดี้ก่อนบัดดี้เรา เรารู้จักกันไหม อันนี้หมาบึงกาฬนะหมาบึงโขงหลงนะ